สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายสองโมงเย็นนะคะ บ่ายสองโมงเนาะ สวัสดีตอนบ่ายสองโมงนะคะ วันนี้นะคะพาเด็กๆมาช้อปปิ้งที่อาจาซิล่า มันจะมาจาซิล่านะคะ เพราะว่า วันนี้อยากกินหมูกระทะนะคะ หมูที่บ้านหมด ก็เลยต้องมาซื้อหมูนะคะ เดี๋ยวพ่อโยงไปซื้อ กะหล่ำเนาะ ไปซื้อของมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำหมูกระทะกินกันนะคะวันนี้ มาถึงบ้านแล้วนะ เดี๋ยวจะทำหมูกระทะกินนะคะ เมื่อเช้าเนี่ย ตื่นเช้าขึ้นมามันจะไปรดน้ำผักเสร็จนะคะ นี่ ก็ไปสอยละมุดมา จริงๆสอยมาได้เยอะนะ แล้วก็แบ่งปันนะคะ แบ่งให้พี่ชายด้วย แล้วก็ มะนาวในสวน มะนาวเห็นลูกเล็กๆแบบนี้นะ น้ำเยอะนะคะ น้ำ น้ำเยอะมากนะคะ เนี่ยลูกเล็กๆแต่ว่าน้ำเยอะ สอยทุกวันนะคะ วันเว้นวันอ่ะ ก็ไปจัสซิล่ามาเนาะ อ่ะ ก็ได้หอยนะคะ หอย จะมา มาทำหมูกระทะกินนะคะ ได้หอยมา ก็ไม่ไม่ได้อะไรเยอะนะ เราซื้อมาเสริมเฉยๆ จริงๆก็มีอยู่ในตู้เย็นมีมีอยู่นะคะ แต่ว่าไม่เจ๊อยากได้เพิ่ม กลัวไม่อิ่ม <laughs> กลัวไม่อิ่มนะคะ นี่เป็นเห็ดเห็ดเรามีอยู่ เมื่อวานซื้อ เมื่อวานก็ไปมานาม่านะคะ ไปร้านอินเดียมาไปซื้อข้าว ซื้อข้าวเหนียวมาสิบกิโล เมื่อวานข้าวเหนียวนี่กินเปลืองมากเลยนะไม่เจี๊ยบ สิบห้าวันนะคะ สิบกิโลสิบห้าวันหมด อันนี้แคบหมู เรดบูนะคะ อันนี้แม่เจี๊ยบน่ะจะเอามา จะเอามาลดผักนะคะ กระทิงแดงเนาะ จะมาลดผักนะคะ กินไม่ได้ลูก อันนี้กินไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่ของหนูนะคะ
ดิสโก้นอร์เวย์
อืม สวีทนะ แล้วก็มีนี่นะคะ ตัวเล็กก็ วุ่น นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นปูอัดเนาะ ได้มา อ้าว จะมานั่งกับแม่ซะแล้ว ไปนั่งกินตรงนู้นไปลูกไป ตัวเล็กอยากนั่งตักแม่ อ่ะ มานั่งตักแม่มา หนูอยากนั่งตักแม่เหรอลูก หนูได้อะไรกิน นี่ ได้นี้มาให้ อ่ะลูกอ่ะ เดี๋ยวแม่จะทำหมูกระทะนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเส้นจีนะ เส้นจีหมูนะคะ แม่จะถนัดกินแต่หมู อันนี้เป็นไก่ ไก่ ไก่ แล้วก็เป็นหมู หมูสามชั้น เนี่ย อันนี้แม่จะชอบมาก ไม่ชอบกินหมูธรรมดานะ แบบเนื้อหมูไม่ชอบ ชอบกินแบบหมูสามชั้นนะคะ ราคาก็เนี่ยนะคะ สามดีน่าสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าฟินนะคะ อันนี้จะเป็นช่วง ช่วงกระดูกนะคะ ช่วงแม่จะเป็นคนที่ชอบกินหมูสามชั้นมาก หนังหมูก็ใส่แกงหน่อไม้อร่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นไก่ อันนี้ก็เป็นกะหล่ำนะคะกะหล่ำจะมาใส่ จะมากินกับหมูกระทะนะเมื่อเช้าก็ไปเก็บเอ่อ เมื่อเช้าไปเก็บนั่นมาแล้วนะคะ ไปเก็บโหระพาเมื่อเช้าไปเก็บโหระพานี้ของเด็กๆนะ ขนมของเด็กๆออกไปแล้วนะคะ เด็กๆก็ไม่รู้ซื้ออะไรมา เห็นอะไรก็หยิบๆนะดู ของเล่นนะคะ ไปเดี๋ยวแม่จะไปทำหมูกระทะกินก่อนนะคะหิวมากเลยตอนนี้บ่ายสองโมงแล้วนะคะ อยากกินข้าวมากเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหมูกระทะเรากินแบบง่ายๆเนาะไม่จะกินคนเดียวนะคะ ก็มีผักมีเห็ดนะคะมีหอยแมลงภู่ปูอัดแล้วก็หมูกุ้ง ก็เป็นหมู แล้วก็เซี่ยงจีนะคะ นี่ค่ะ กินคนเดียว <laughs> กินแบบง่ายๆนะคะหิวมากตอนนี้คือบอกเลยว่าหิวมากๆนะคะกลับมาก็บ่ายสองโมงเนาะ ตอนนี้ก็คือหิวมากๆนะคะเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือข้าวเหนียวของเรา ข้าวเหนียวเนี่ยไม่จะหุงไว้ตั้งแต่ประมาณ เก้าโมงเช้านะคะ ไม่จะต้องหุงเอานะคะไม่นึ่งนะหุงเอาเขาจะได้ข้าวที่เหนียวทั้งวันนะคะข้าวที่นุ่มตลอดทั้งวันเนาะถ้านึ่งก็จะแข็งเร็วนะคะ ไปส่งทัชชาที่โรงเรียน เรียนพิเศษตอนหกโมงเย็น ตอนนี้หกโมงเย็นนะคะโรงเรียนก็อยู่ข้างหน้านี่เองอยู่ใกล้ๆนะ ตอนกลับขากลับ เจ๊ก็จะเดินกลับนะคะกับน้องทัชชาแต่ว่าตอนไปให้พ่อยงไปส่งเพราะโรงเรียนอยู่ติดบ้าน นี่ค่ะ โรงเรียนนี้นะคะเรา พาน้อง ทัชชามาส่งที่โรงเรียนนี้ ตอนนี้ก็ เลิกโรงเรียนแล้วนะคะทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งพาน้องทัชชากลับบ้าน เดินออกจากโรงเรียนเดี๋ยวจะไปแวะซื้อขนมก่อนถึงบ้านเนาะ นี่นะคะ ที่โรงเรียนของเรา เนี่ยค่ะที่โรงเรียน ค่ะ อืมกลับบ้าน ป่ะ เดี๋ยวจะไปกลับบ้าน มานี่มานี่ กล้องก็จะสั่นๆหน่อยนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะก็ประมาณทุ่มหนึ่งเนาะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยว จะเข้าในเมืองต่อนะคะ ก็มารับน้องทัชชากลับบ้านแล้วแม่เจี๊ยบก็ จะไปแวะซื้อขนมร้านค้าตรงข้ามเนี่ยค่ะข้ามถนนไปก็เป็นร้านค้าแล้วก็เป็นบ้านเรา ซื้อขนมเสร็จก็ จะไปร้านไทยวันนี้นะคะ จะไปมานาม่านะคะจะไปซื้อ กับข้าวซื้อของมาไว้กินเนาะที่ร้านไทยนะคะวันนี้ว่าจะไปร้านชาติไทยนะ เพราะว่า อยากกินไส้กรอกแล้วก็เห็ดหูหนูขาวเนาะ อ่า ตรงนี้นะคะ ตรงกำแพงที่เพื่อนๆเห็นข้างหน้านี่ก็คือโรงเรียน แต่ว่าอันนี้ก็คือโรงเรียนของเด็กผู้ชายนะ ที่เมืองอาหรับเนี่ยเขาจะแยกโรงเรียนผู้หญิงผู้ชายนะคะ ตรงเนี้ยโรงเรียนผู้ชายเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามบ้านของแม่เจี๊ยบ ส่วนโรงเรียนของผู้หญิงก็จะเลยไปเยื้องไปนิดนึงนะคะ ไม่ไกลกันมาก ก็เดินไปกลับสบาย แต่ว่าตอนไปให้พ่อยงไปส่งนี่ค่ะร้านค้า ตรงข้างหน้านั้นนะคะ ไปเดี๋ยวเราจะไปร้านค้ากันก่อน ข้ามถนน ก็มีแค่เราสองคนนี่แหละเดิน นี่นะคะ นี่ค่ะร้านค้า ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะ เมื่อกี้ไปแวะซื้อของมานะคะ ซื้อไอศครีมให้น้องทัชชา แล้วก็น้องนิชาที่บ้าน นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเดินกลับบ้านกัน เดี๋ยวเราก็จะไปในเมืองต่อเลยนะคะ ถึงบ้านแล้ว ไม่ไกลเลยใช่ไหมคะ เดินมาเป็นเพื่อนแม่เจี๊ยบเนาะไม่ไกลเลย แล้วก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับมาไป ให้ทัชชาขึ้นบ้านก่อน ตอนนี้เราเข้ามาในเมืองเรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คืออยู่ในเมือง ก็ไปรับน้องทัชชาที่โรงเรียนนะคะ ก็เดินกลับมาเนาะมิจะก็แวะซื้อขนม แล้วก็ออกมาข้างนอกเลยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเมืองแล้วก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปดูตั๋วเครื่องบิน ไปเช็คตั๋วเครื่องบินกลับไทยนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ประมาณราคาเท่าไหร่ แล้วก็ได้ช่วงไหนเนาะ อันนี้คือเราไปเช็คดูก่อน แล้วก็จะไปร้านไทยนะ จะไปซื้อของของกินของใช้นะคะ ที่ที่ร้านชาติไทย ตัวนี้ก็คืออยู่ในเมืองมานาม่า จะถึงแล้วนะคะข้างหน้า สาเหตุที่ไม่ค่อยจะมาร้านไทยนะคะ เพราะว่าหนึ่งก็คือที่จอดรถนะคะ หาที่จอดรถยาก ไม่ค่อยจะมีที่จอดรถสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าเราซื้อของที่มานาม่านะคะ ที่ไม่ใช่ร้านไทยก็จะมีที่จอดรถเนาะ นี่คือต้องวนหาที่จอดรถหลายเที่ยวมากนะคะ เพราะว่าจะไม่ค่อยมีที่จอดรถสักเท่าไหร่ ก็เลยต้องวนหาที่จอดรถกว่าจะได้ที่จอดนะ ก็คือใช้เวลานานมากนะคะ เพราะฉะนั้นถึงไม่ค่อยมาบ่อยไง ส่วนมากก็จะซื้ออยู่แถวในเมืองแถวแถวฝั่งโน้นนะคะ อ่ะนั่งอยู่เฉยๆลูก ตอนนี้ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เราไปร้านชาติไทย ก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็จะไปดูตั๋วเครื่องบิน แล้วก็กลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูตั๋วเครื่องบินก่อนนะคะ ไปเช็คตั๋วเครื่องบินก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับบ้านกัน ตอนนี้น่าจะประมาณสี่ทุ่มนะ ดึกมากนะคะ ดูความว่างเปล่าของที่นี่ ก็คือเงียบมากนะคะ แต่ว่าช่วงประมาณหัวค่ำประมาณทุ่มสองทุ่มสามทุ่มนี่ก็ยังคือมีรถเยอะอยู่นะ ก็รถติดนะคะ แต่ว่าพอมาช่วงประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มก็เริ่มจะ เงียบๆเนาะ หรือว่าจะเป็นเพราะว่าเรามาด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ คือสิ่งที่เราได้มาก็คือจริงๆเราแวะไปดูตั๋วเครื่องบินแต่ว่า ร้านเขาปิดนะคะ ตั๋วเครื่องบิน ร้านปิด ก็เลยเสียดายมากเลย มีโอกาสไปแต่ว่าไม่มีไม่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 ได้ซื้อนะคะ ไม่ได้ จองเนาะ เพราะว่าร้านปิดนี่นะคะ อันนี้แม่เจี๊ยบก็ซื้อ ตัวนี้ก็คือขนมจีนนะ น้องทัชชาอยากกินมาก เพราะว่ามันหมด after แล้วก็นี่นะคะ นี่ก็คือ เต้าหู้นะคะ ซื้อมาให้น้องทัชชา แล้วก็นี่นะคะ ผงกะหรี่ อันนี้เอาไว้ทำปูผัดผงกะหรี่ พลาดไม่ได้นะคะ ก็คือปูอัด ปูอัดของเด็กๆ แล้วก็นี่นะคะ ไส้กรอก ไส้กรอกอันนี้ตัวนี้คืออร่อยมากนะ ชอบมาก จะชอบมากเลยค่ะ อร่อยมาก นี่นะคะ ก็น้ำมันหอยนะ พอดีหมดนะคะ ก็เลยซื้อมาเลย เพราะว่ายังไงประมาณวันที่สิบกว่าเนี่ย เราก็ต้องไปซื้อของไทยอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยซื้อมานิดๆหน่อยๆนะคะ อันนี้เป็นเห็ด เห็ด เห็ดหูหนูขาว เนี่ย เห็ดหูหนูขาว ไม่จะชอบกิน เด็กๆก็ชอบนะคะ แล้วก็
How much you believe?
อันนี้จะเป็นแซนด์วิช ครีมของเราค่ะเป็นครีมนะคะ
Yeah, lekker.
ครีมของแม่เจี๊ยบเนาะ ครีมทาน่า แล้วก็นี่ค่ะ ปลาของ เด็กๆนะคะ ปลาเส้น นี่ ขนม ก็ไม่มีอะไรนะคะ แซนด์วิชอ่า พวกนี้นะหมดแล้วนะคะ มีอยู่แค่นี้พอดีไปตั้งใจว่าจะตอนกลับขากลับจะดูตั๋วเครื่องบินนะคะ จองตั๋วเครื่องบินไว้ด้วย แต่ว่าร้านปิด โอ้ยเลยไม่ได้รู้เลยว่าช่วงไหนนะคะ จะกลับช่วงไหนอะไรยังไง เพราะว่าจะเช็คก่อนไง ตั้งใจว่าจะเช็คก่อนนะคะ พอดีไปไม่ถูกจังหวะเนาะ น่าจะเป็นเพราะว่าวันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันศุกร์เขาคงจะหยุดประมาณสองวันนะ ไม่รู้ว่าเขาหยุดแบบนี้ หรือเปล่านะ เราไม่รู้เนาะ แต่ว่าไปเราไม่เจอนะคะปิดร้านพอดีร้านปิดนะคะ ก็เลยได้กลับมาเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้านะ จะให้พ่อโยงนะคะ แกเข้าไปเช็คตั๋วเครื่องบิน อีกทีนึง ไม่จะตั้งใจว่าจะไปเช็คด้วยตัวเองไง อืม จะได้รู้ราคานะคะ เพราะว่าได้ยินว่าตั๋วเครื่องบินขึ้นด้วย เราก็อยากจะไปเช็คด้วยตัวเอง เพราะปกติเนี่ย ใจพ่อโยงแกไปเช็คตลอด โอเคค่ะ นี่นะคะ ก็คือของที่เราได้มาวันนี้เนาะก็ยังได้มาไม่เยอะนะคะ ก็พาเด็กๆไปซื้อเพราะว่าเด็กๆเขาอยากกินนะคะ เขาอยากกินพวกไส้กรอกพวกปูอัดอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เลยต้องพาไปนะคะ